บทที่หก ธัมมจักกัมปวัตตนสูตร เอวังเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา พาราณสียังวิหรติ อิสิปตเน มิคทาเย ตันตระโข ภควา ปัจจภักขิเย ภิกขูอมันเตสิ เทวเม ภิกขเว อันตา ปัมปชิเตนะ นะเสวิปัต วิตพาโยจายังกาเมสุ กามสุขัลลิกานุโยโค หีโนคัมโมโปถุชชนิโก อนาริโย อนัตถสันหิโก สันหิโต โยจายังอันตกิล มัฏฐานุโภโคทุกโข อนาริโย อนัตถสันติสันหิโต เอเตเต ภิกขเว อุโภ อันเตหนุปคัมเม มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะอภิสัมพุทธา จักขุกรณี ญาณกรณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ กตมาจะสา ภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธา จักขุกรณี ญาณกรณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สัทธังตติ อายเมวะอริโยอัฏโฐ คิโก มัคโข เสยยะทีทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโว สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อะยังโขสา ภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทาตถาคเนนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณี ญาณกรณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ อิทังโขปนะ ภิกขเว ทักขิอริยสัจจัง ชาติปิทุกขา ชารัปปิทุกขามรณัมปิทุกขัง โสกปริเทวาเทวทุกขโทมนัสสุ ปยาสาปิทุกขา อัมปิเยหิสัปปโยโคทุกโข ปิเยหิ วิปโยโคทุกโข ยัม ปัญจิ นะลภติตัมปิทุกขัง สังขิตเตนะ ปัจจุปาทานขันธาทุกขา อิทังโข ปะนะ ภิกขะเว ทุกขะสะมุทะโย อะริยะสัจจัง ยายันตัณหา โพโนภะนิกา นัตถิราคะสะหะคะตา ตันตระตันตรา ภีนันทินี เสยยะทีทัง กามะตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา อิทังโข ปะนะ ภิกขะเว ทุกขะนิโรโธ อริยสัจจัง โย ตัสสาเยวะตัณหายะ อเสสะวิราคะนิโรโธ จาโค ปะฏินัสสโกมุตติ อนาลโย อิทังโข ปะนะ ภิกขะเว ทุกขะนิโรธะคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง อริยเมวะ อริโย อัฏฐังคิโก มัคโข เสยยะทีทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายโว สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปทิญาณัง อุทปทิปัญญา อุทปทิวิชา อุทปทิอโลโก อุทปทิตังโขปนิทังทุกขะอริยสัจจังปริญเยยันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปทิญาณัง อุทปทิปัญญา อุทปทิวิชา อุทปทิอโลโก อุทปทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญายันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปทิญาณัง อุทปทิปัญญา อุทปทิวิชา อุทปทิอโลโก อุทปทิอิทังทุกขะสมุทัยโยอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปทิญาณัง อุทปทิปัญญา อุทปทิวิชา อุทปทิอโลโก อุทปทิตังโขปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหาตัมพันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปทิญาณัง อุทปทิปัญญา อุทปทิวิชา อุทปทิอโลโก อุทปทิตังโข อุทปทิทุกขสมุทัยโยอริยสัจจัน ปหิตันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปทิญาณัง อุทปทิปัญญา อุทปทิวิชา อุทปทิอโลโก อุทปทิอิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปทิญาณัง อุทปทิปัญญา อุทปทิวิชา อุทปทิอโลโก อุทปทิตังโข อุทปทิทุกขานิโรโธอริยสัจจังจันจิกาตัมปติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปทิญาณัง อุทปทิปัญญา อุทปทิวิชา อุทปทิอโลโก อุทปทิตังโขปนิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจัง จัน สัญจิกตันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสสูเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปทิญาณัง อุทปทิปัญญา อุทปทิวิชชา อุทปทิอโลโก อุทปทิอิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสสูเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปทิญาณัง อุทปทิปัญญา อุทปทิวิชชา อุทปทิอโลโก อุทปทิตังโข ปนิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง ภาเวตันตพันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสสูเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปทิญาณัง อุทปทิปัญญา อุทปทิวิชชา อุทปทิอโล อโลโก อุทปทิตังโข อุทปทิทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง ภาวิตันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสสูเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปทิญาณัง อุทปทิปัญญา อุทปทิวิชชา อุทปทิอโลโก อุทปทิ ยาวะกีวันจะเม ภิกขเว อิสุเม อิเมสุ จตูสุ อริยสัจเจสุ เอวันติปฏิวัฏฐทวาทัสการัง ยถาภูนัง ญายทัสสนัง นะสุวิสุทธัง อโหสิ เนวะตาวหัง ภิกขเว สเทวเกโลเก สมาระเก สพัมมะเก สัทธมนพรัมมณิยาปชายะ สเทวานุสยะ อนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงยโตจะโคเม ภิกขเว อิเมสุ จตูสุ อริยสัจเจสุ เอวันติปริวัฏทังทวาทัสสาการัง ยถาภูตัง ญาณทัสสนังสุวิสุทธัง อโหสิ อัทาหัง ภิกขเว สเทวเกโลเกสมา ระเกสพัมมะเก สัสสมานะพรัมมณิยาปชายะ สเทวมนุสสายะ อนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทธาปัจจัญญาสิงญาณจะปนเมทัสสนังอุทปทิอากุมปาเมธิวุติ อายมันติมาชาตินัตถิธานิบุนภโวติ อิธมโวจะภควา อัตตมนาปัจจภิกขิยาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุง อิมัชมินจะปนะเวยะกระยัสมิงพันยะมาเน อายสโต โกนทัญญัสสะ วิรชัง วีตมะลังธัมมะจักขุงอุทปทิ ยังกิญจิ สมุทยธัมมัง สัพพันตัง นิโรธธัมมันติ ปวันติเตจะ ภควตา ธัมมจักเก ภุมมาเทวสัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภควตา พาราณสียัง อิสิปะนะเน มิคทาเย อนุตตรัง ธัมมจักกัง ปวันติตัง อัปปติวัตถิยัง สัมมเนนะวา พรัมมเนนะวา เทวมะนะ วามาเนนะวา พรัมมุนาวะ วาเกจะจิวะโลกัสมิติ ภุมมานังเทวานังสัทธังสุตวา จตุมมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง จตุมมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวา เตวทิสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวสัทธมนุสสาเวสุง ยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวสัทธมนุสสาเวสุง ตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมมารน ตีเทวสัทธมนุสสาเวสุง นิมมารตาตินังเทวานังสัทธังสุตวา ปรานิมมิตวาสวัต ตีเทวะ เทวาสัทธมนุสสาเวสุง ปรานิมมิตวาสวัตตีนังเทวานังสัทธังสุตวา พรหมกายิวา เทวา สัม สัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภควตา พาราณสียัง อิสิปนะเน มิคทาเย อนุตตรัง ธัมมจักกัง ปวันติตัง อัมปติวัตถิยัง สมเนนะวา พรหมา พรหมเนนะวา เทวนะวา มะเรนะวา พรัมมุนาวานะนาเกนะจิวา โลกัสมิติ อิทิหะ เตนะคะเนหนะเตนะมุ หุตเตนะยาวะพรหมโลกาสัทโธ อภุคันจิ อยัญจะทัสหะ ทัสสะหัสสีโลกธาตุ สังกัมปิสัมกัป สัมปะกัมปิสัมปะเวนิ อัปปมาโนจะโอลาโลโอภาโสโลเกปนะปตุระหิสิโหสิ อติกัมเมวะเทวนังเทวานุภาวัง อัตโขภควาอุตนัง อุทาเนสิ อัญญาสิวัตตะโลโกนทัญโย อัญญาสิวัตโพโกนทัญโยติ อิติหิทัง อยัสสมโตโกนทัญ ยัสสะ อัญญาโกนทัญโยเตวจะ เจวะนามังอโหสีติ บทที่ เจ็ดถึงสิบเอ็ด สวดสามรอบ รอบที่หนึ่ง อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณสัมปันโน สุคโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตโพวิญญูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยติทางจัตตาริปุริสายุคานิ อัฏฐปุริสาบุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตัง ยะสังทาสังโกนัง อุปสันติสิเนหัง มาตาปิตวาโอระหัง ปะโพตัญจะมหาราชา ตะวังมังโปสันทุโนทีปัง กาเรเทโวสุโปเสธิกันจิ เทโวเยสโกปัน ปัจชังทัสมิง กินเนวา ทันตาปิยังกันตัง สาริปุตโตภวันตุเม สิทธิลาภัง ชนานะเย มณีจินดาปิยังจะทนัง สัพเพชนาพหุชนาปิยังมะมะ สักกตวาพุทธรัตนนังโอสถังอุตตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะสุตินา นัสสันตุปัทวาสัพเพพุททุกขาวูปัสเมนตุเต สกตวาธรรมรัตนนังโอสถังอุตตมังวรัง ปริลาหูปัสสมะนังธรรมเตเชนะ โสตินา นัสสันตุปัทวาสัพเพพยาวูปัสเมนตุเต สกตวาสังฆรัตนนังโอสถังอุตตมังวรัง อาหุเนยยังปาหุเนยยังสังฆเตเชนะโสตินา นัส สันตุปัทวาสัพเพโรคาวูปัสเมนตุเต บทที่ เจ็ดถึงสิบเอ็ด รอบที่สอง อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณสัมปันโน สุคโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจตังเวทิตโพวิญญูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ญายปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ยะติทังจัตตาริปุริสายุคานิ อัฏฐปุริสาบุคลา เอสะภควโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนัง อุปสันติสิเนหังมาตาปิตวา โอระหังปะโพตัญจะมหาราชา ตะวังมังโปสันทุโนทีปัง กะเรเทโวสุโปเสธิกินจิเทโวเย สโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทันตาปิยังกันตัง สาริปุณโณภวันตุเม สิทธิลาภังชนานะเย มณีจินดาปิยังจะธนังสัพเพชนาพหุชนาปิยังมะมะ สักกัตวาพุทธรัตนนังโอสถังอุตตมังวรัง หิตังเทวมนุสานังพุทธเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพ ทุกขาวูปสเมนตุเต สักกัตวาธรรมรัตนนังโอสถังอุตตมังวรัง ปริลา หูปัสสมะนัง ธรรมเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทมาสัพเพพยา วูปัสเมนตุเต สกตวาสังฆรัตนังรังโอสถังอุตตมังวรัง อาหุเนยยังปาหุเนยยัง สังฆเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพโรคาปูปัสเมนตุเต บทที่ เจ็ดถึงสิบเอ็ด รอบที่สาม อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุคโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถีสัทธาโท เทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิติโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะติทังจัตตาริปุริสายุคานิ อัฏฐปุริสาบุคลา เอสาภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตัง ยะสังทาสังโกนัง อุปสันติสิเนหัง มาตาปิตวาโอระหัง ปะโพตัญจะมหาราชา ตะวังมังโปสิทังสะโปสันทุโนทีปัง กาเรเทโวสุโปเส ธิกินจิเทโวเยสโกปัจชัง ทัสมิงกินเนวาทันตาปิยัง กันตังสาริปุณโณ ภวันตุเม สิทธิลาภังชนา นเยมณีจินดาปิยังจะทนังสัพเพชนาพหุชนาปิยังมะมะ สักกัตวาพุทธรัตนันนังโอสถังอุตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวูปัสเมนตุเต สักกัตวาธรรมรัตนันนังโอสถังอุตมังวรัง ปาลิลาหูสมปนังธัมมเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวา สัพเพพยาวูปัสเมนตุเต สักกัตวาสังฆรัตนันนังโอสถังอุตมังวรัง อาหุเนยยังปาหุเนยยังสังคเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพโรคาวูปัสเมนตุเต